ปล่อยมา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ
ไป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 
ตอนนี้นะ เราจะหามุม นายสันไปด้วยได้ไหม
เดี๋ยว
อู้ นายเธอยืนยังไง
นี่ละ ยืนในซุ้มไม้นี่ละ
อย่าไป อย่าไป เอ็ด เพราะว่า ไม่
ตอนนี้นะฮะ ก็กำลังทำงานแข่งกับฝนอยู่ เป็นจังได เป็นตลอดอยู่ว่าเฮา
เฮาสิบ่เอ็มลงแบบ
กองอันเนาะทั้งคุณ เออ อันจิกยังบ่จิกแล้วมาจิกคอข่อยนี่
จิกอันใด อันใดทันกะ
มันจะบ่รอดเด้
โอ้ย เดี๋ยว สอยยังบ่ เออ เดี๋ยวสิว่าข่อยกระสากสอยอีกเด้
เฮ้ย
โสดนะคะ โสด แล้วโฆษณาโสด
ผู้ใดโสด ผู้ใดโสด
เดี๋ยวเด้อ แกต้องพี่ไทยบ้านนอกนะ มันจะอาจ
อยากขอรู้จักบาสันติ เอาท่า ท่า ไฟนั่นน่ะ
เขาบ่แน่มาเห็นนี่นะ
จอดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ อีพ่อห้ามใหญ่เอ้ย
อีพ่อห้ามใหญ่
พ่อห้ามใหญ่บ่นี่ แม่นบ่เนาะ
ขอบคุณหลายๆ รีบขอบคุณเลยนะคะ ไทยบ้านนอก
พ่อห้ามใหญ่เนี่ย เอาฟ้าวข่าวขอบคุณเลยบ่
รถจ้านเลยเนาะ
เอาขึ้นเลย
ข่อยได้มุมแล้วพี่น้อง ข่อยได้มุมแล้วนะคะ
ใส่ค้อนหัน
ค้อน ค้อน ค้อน
หัน มา บ่ได้ค้อนสักอย่างเลย
หัน
ใส่ของหัน
ไผปีนได้ก็สิว่าสุดยอดอยู่ค่ะอันนี้
ไปอยู่หลังนี่ อยู่ทางหลังนี่ โอ้ย อยู่หลังลุงเลย
โอ้ย ตกใจเนี่ย ค้อนหัน ค้อนหันน่ะบ่มาเทื่อ ค้อนบ่มีปากบ่ค้อนนี่
อ้าว ค้อนบ่มีปากด่าค้อนได้ป่ะนี่
อย่าให้เมื่อยเด้อ อย่าให้เมื่อยเด้อ เมื่อยแล้วสิเป็นแบบนี้
ค้อนหันบ่มาเทื่อค้อนนั่น
กี่ช่องนี่นะ
จักคือกัน จักกี่ช่อง ลอยหักแขนหมดแล้ว
จังได๋พอดี สั่งตากล้อง สี่ช่อง ไลฟ์สดพร้อมกัน
เอา
เบิ่งต้นไม้ขยุงไว้นะคะ
หนึ่ง สอง เลยอ่ะ
เอาจวด เอา
เอา อึบ
หุ้ยเลย หุ้ย เอาหุ้ยเลย
อึบ
เดี๋ยวมันหงายหลัง
อึบ
มันหงายหลัง
เสียบไว้ก่อน เสียบไว้ก่อน
เอาละบัดนี้
เอาไม้มา ไม้มา
ผลไม้
โอ้ย ยุงกะกัดข่อยพี่น้องเอ้ย
เอาอันหน้ารถข่อยมานี่
ข่อยบ่ได้ย่างกายเมื่อกี้นี่
เอาละบัดนี้
ไปเข้าอีโพหำใหญ่นี่ก็ได้
อีโพหำใหญ่มาแล้ว
มาอยู่
อีโพหำใหญ่มาแล้ว
เอาออกจังใด เจ้าว่างัดออกจังใด
โอ้ย ระวังเด้อ ระวัง
นั่น เอาว่าเพิ่นเอาออกเอ๊ะ
นึกว่าเอาออกแล้วเมื่อห้อง เอานี่
ออกอีกเรื่องนึง
มาทางนี้แล้ว จักเอาออกไปได้ ออกไปเอ๊ะ มันแห้งนึง
ไม่ มีอะไรเลื้อยขา
เหมือนมีอะไรเลื้อยขวา แหม พูดเสมือนงูเชียว
นั่นดิ
ว้าย
จ้ำ
เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง นี่นะ
โอ้โห
ไปทางพุ้นมาดิ ทางพุ้นเข้ามาพี่
ปาด วิวนี่งามขนาด
โอ้ยเนาะ มุมนี่นั่น
วิวนี่งามขนาดอันช่าง
อันมืดฟ้ามัวดิน นี่นี่
ถ้าช่างทำท่าโดดหน่อยนึงนี่ผมว่าใช่เลยนะ
เฮ็ดท่าแจ็คโรส แจ็คโรสน่ะนะ
FC พี่ไทยบ้านนอกอาจจะมือสั่นไปหน่อยนะฮะ
โอ้โอ้โอ้
ไปทางหน้าพุ้น
ไปทางหน้าพุ้น
ไป เอาไปเด้อ
ไปบ่
พร้อมตีไปน้ำ
เอาแล้วเราบอก
เสียรถไปผู้
ไปทางหน้า
รถไฟเขาทั้งปู่เขามีแล้วครับ
เฮาก็โอ้
เอาอันนี้
โอ้โอ้โอ้ ยุงกัด โอ้
เบิ่ง
โอ้ ยุงหลาย
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ทะลุ
ว้าย ว้าย
แล้วก็เก็บเอาครับวันนี้
คนอีหยัง <laughs> คือขวนกระโดด
ดีนะ อันบ่ถือโปรตีนเฮา
อันหยอกไปบ่หยอก หยอกแต่ข่อย โอ้ย
เอา เฮาไปจังได๋ต่อบัดนี้เฮา
ไปถิ่มไม้ใส่น่ะแหม่พี่น้อง โอ้ย ข่อยก็ฮ้องแล้วเนาะ โอ้ย
ทางนี้นะ ให้มาตรงไปนะ
มาทางผีไหน มาทางผี ไปทางไหน เอา คอนเวิร์ต คอนเวิร์ต ทางใครทางมันก่อน
แม่มาต่อย
ฝั่งไหน ฝั่งนี้บ่
อย่าเด้อจ้าเด้อ เจ้าเมียคนมีไฟเด้อ
โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน โอ้ย
มืดนะคะ FC มืดหน่อยเนาะ นี่แม่มีไฟส่องสว่างเด้อ มีไฟส่วนตัวส่วน
โอ้ย ใจอยู่แต่ตาต้องตุ่มหุ่นถิ่มค้อนมาใส่เฮาแหม โอ้ยเนาะ <coughs> ป้า ยุงกัดจนขาลายหมดแล้วพี่น้อง
30 จ่าย 30 ก่อนเลย 70
น้ำพามากินเลยเด้อ น้ำเย็นมากินเด้อต้อย
เออ ขึ้นแล้วครับ ขายไปไว้นะ ขายของฮะ โอ้
พี่น้องขาข่อยลายหมด
โอ้ คัน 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 เอาเงินค่อยบ่นี่
กระเป๋าปีน เมื่อกี้ตกเมียเลยครับ
โอ้ย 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 ไม่เห็นเสือ
ยุงกัดข่อย
ไปใส่แล้วบ่รู้ค่ะ
ป้าหู ลายหมด
ให้มันกินเนี่ยจังหน่อยเออ
โอ้
<laughs>
โอ้ย
น้ำเย็น ไปบ้านนอก น้ำมา รีบกิน รีบกิน
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
น้ำเด้อ น้ำเด้อ
เอาไปน้ำ น้ำ น้ำ
ต่อยเยอะ
เอาน้ำลูบคอจะหายคันเหรอคะ แม่นบ่ <laughs> ตั๋วกันบ่นี่ ป้าพี่น้อง ได้ใส่ยากันยุงนะ เอามาดู พี่กระโดดให้ยุงหั่นนะ โอ้ย
บริจาคให้มันกินจักลิตร 2 ลิตรนะ
เอา ให้ทายว่าพอลลี่จะหยิบอะไรก่อน
ระหว่างยากันยุงกับลำไย
ให้ทายว่าพอลลี่จะหยิบอะไรก่อนนี่ <laughs> ข่อยคืออยากหยิบอันนี้ <laughs> ก่อน
แม่ไปรู้หลังคนบอก
หืม
ไปรู้หลัง ไปหามาเหรอ
หืม
หามาเหรอมา
ไปทำรั้วมา บางทีจะกันยุงไม่รู้
แล้วเพิ่นสิเฮ็ดอยู่ไสต่อ
อ๋อ มาแต่ไสลำไยคือหน่วยใหญ่แท้
ฉีดนะ ฉีดนะ
มีแต่เสสังเท่านั้นล่ะ
โอ้ เสสัง
บ่ได้มีจากหม่องอื่นดอก
ผู้บอกว่าเป็นตาอยากแท้
แม่ช่วยหนูนี่
โอ้ย ลูกเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งเขาได้คลิปมาแล้วนั่นน่ะ
จะลุยต่อนะฮะ
ลักลำไยในโพธิ
จะลุยต่อด้านหน้านะฮะ FC ตอนนี้ยุงกัดขาผมนะฮะ FC นะ เอาสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างตั้มกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ